จะเป็นอย่างไร หากผู้ที่เกิดในตระกูลอัศวินที่เก่งกล้าที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษและแองโกลแซกซอนไม่เคยคิดอยากเป็นอัศวินกับเขาเลยต้องมารับภาระอันหนักอึ้งในการทำสัญญากับอัศวินอมนุษย์ในการผลัดกันบั่นคอแบบปีต่อปีในวันคริสต์มาสเขาจะรักษาสัญญานั้นได้หรือไม่อย่างไรโปรดติดตามรับชมรับฟังรีวิวหนังเรื่อง Green Knight ได้เลยครับ Green Knight เล่าเรื่องราวของเซอร์กาเวน หลานชายของกษัตริย์อาเธอร์ผู้ครอบครองดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ อัศวินที่เก่งกาจที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษและแองโกลแซกซอน กาเวนใช้ชีวิตแบบผ่านไปวันๆ หลับนอนกับโสเภณีเป็นนิจสิน และไม่เคยคิดอยากจะเป็นอัศวินเหมือนกับอาของเขาเลย แต่แล้วในค่ำคืนวันคริสต์มาส เซอร์กาเวนได้รับเชิญจากกษัตริย์อาเธอร์ให้ไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์เฉลิมฉลองค่ำคืนแห่งคริสต์มาสกับเหล่าอัศวินโต๊ะกลมอันเลื่องชื่อ ในค่ำคืนวันนั้นเอง เรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏขึ้น ปรากฏอัศวินเขียวมีร่างกายดุจดังต้นไม้เดินเข้ามาในงานเลี้ยง แล้วกล่าวคำท้าทายอัศวินอาเธอร์กับเหล่าอัศวินโต๊ะกลมให้เล่นเกม อัศวินเขียวได้กล่าวท้าอัศวินที่เก่งที่สุดที่อยู่ในห้องเพื่อดวลกันเพียงดาบเดียว คนที่รับคำท้าจะต้องบั่นคออัศวินเขียวให้ขาด จากนั้นเขาจะได้ครอบครองขวานวิเศษของอัศวินเขียว ซึ่งเป็นขวานแห่งอำนาจวาสนาและความกล้าหาญ เซอร์กาเวนก็เลยรับคำท้านั้น กษัตริย์อาเธอร์จึงยื่นดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ให้ เซอร์กาเวนก็รับมา แล้วก็บั่นคออัศวินเขียวขาดเพียงดาบเดียว ศีรษะของอัศวินเขียวก็ขาดกระเด็น กลิ้งลงบนกับพื้นเลยครับ จากนั้นร่างของอัศวินเขียวก็เดินไปหยิบที่ศีรษะนั้น แล้วก็สวมกลับเข้าที่คอ แล้วก็พูดกับเซอร์กาเวนว่าต่อจากนี้อีกหนึ่งปี เซอร์กาเวนจะต้องเดินทางไปหาอัศวินเขียวที่ปราสาทสีเขียวอันห่างไกล เพื่อให้อัศวินเขียวบั่นคอในค่ำคืนวันคริสต์มาสเช่นกัน หลังจากนั้นไม่นานทุกคนต่างก็เทิดทูนเซอร์กาเวนว่าเป็นอัศวินที่มีความยิ่งใหญ่ เรื่องราวของเขาถูกเล่าขานออกไปในรูปแบบของนิทาน การละเล่น และการแสดง ผู้คนทั่วทั้งแผ่นดินต่างรับรู้เรื่องราวความกล้าหาญของเซอร์กาเวนจนหมดสิ้น แต่ในใจลึกๆของเซอร์กาเวนก็หวั่นกลัวและหวาดเกรงอยู่ทุกวัน และเขาก็รู้ตัวดีว่าเขานั้นไม่ได้เป็นอัศวินอย่างที่ทุกคนเชิดชู เวลาผ่านไปเกือบครบหนึ่งขวบปี เซอร์กาเวนต้องเดินทางไปพบกับอัศวินเขียวตามคำสัญญา ทุกคนต่างอวยพร ปลุกเสกอาวุธและเกราะกำบังและเสื้อเกราะ แม่ของเขาได้มอบผ้าสีเขียวคาดเอวศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเครื่องรางถึงความเป็นอัศวินและความกล้าหาญ สาวสวยที่เขารักก็ได้มอบกระดิ่งเอาไว้ เป็นเครื่องเตือนใจว่าเธอจะอยู่กับเขาตลอดการเดินทาง เซอร์กาเวนเดินทางด้วยตัวคนเดียว มีม้าหนึ่งตัว ขวานของอัศวินเขียว เดินทางขึ้นเหนือไปยังดินแดนอันไกลโพ้น เป็นที่อยู่ของอัศวินเขียว ระหว่างทางเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความหิวโหย โจรที่ล่อลวงเอาทรัพย์สมบัติและม้าและขวานของเขาไป และต้องไปเจอกับผีสาวที่ตายอยู่ในบ้านแห่งหนึ่งในป่าลึก ที่เขาโซซัดโซเซเข้าไปพัก และช่วยเหลือปลดปล่อยดวงวิญญาณผีสาวตนนั้นโดยการลงไปงมกะโหลกศีรษะขึ้นมาจากบ่อน้ำให้ ครั้งนั้นผีสาวได้มอบขวานที่ถูกขโมยไปกลับคืนมา เขาต้องเดินทางโซซัดโซเซขึ้นไปยังภูเขาอันสูงใหญ่ มีหมาจิ้งจอกสีแดงเดินทางเป็นเพื่อนด้วย ต้องเดินทางผ่านดินแดนของยักษ์ เดินทางไปพบกับกษัตริย์แห่งเมืองเมืองหนึ่งที่ช่วยชีวิตเขาไว้ไม่ให้อดตาย กษัตริย์ได้ขอสิ่งหนึ่งจากเขาด้วยการบอกว่าเมื่อเขาได้สิ่งของบางอย่างจากกษัตริย์องค์นี้ไป เขาก็ต้องคืนสิ่งของบางอย่างที่เขารักกลับคืนยังกษัตริย์องค์นี้ด้วย ซึ่งระหว่างที่เขาพักอยู่ในเมืองนี้ เขาก็ดันไปมีเพศสัมพันธ์กับชายาคนหนึ่งของกษัตริย์ ซึ่งก็ตรงกับช่วงเช้าในวันคริสต์มาสแบบพอดิบพอดี และเขาก็ได้ผ้าคาดเอวที่แม่มอบให้กลับคืนมาในครั้งนั้น เขาพบว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ชอบมาพากลในเมืองนี้ เหมือนกับว่าเขาต้องเวทมนต์อะไรบางอย่างที่ไม่รู้จัก เขาจึงรีบหนีออกไปจากเมืองทันที ระหว่างทางก็พบกับกษัตริย์ แล้วกษัตริย์ก็ได้ขอบางอย่างคืนจากเขา นั่นคือจุมพิตอันอ่อนหวานนั่นเอง จากนั้นกษัตริย์ก็โยนกระสอบที่ภายในมีจิ้งจอกสีแดงที่เดินทางมากับเขาตั้งแต่ต้นให้กับเขาไป ก่อนที่เซอร์กาเวนจะเดินทางข้ามลำน้ำไปพบกับอัศวินเขียว เจ้าจิ้งจอกสีแดงก็พูดกับเขาว่าให้เดินทางกลับบ้านซะ อย่าเดินทางข้ามลำน้ำนี้ไป เพราะจะทำให้ชีวิตของเขาต้องจบลง แต่เซอร์กาเวนก็ได้จิ้งจอกสีแดงจากไป จากนั้นเขาก็ได้พบกับม้าคู่ใจที่ถูกปล้นไปเมื่อครั้งเดินทางในตอนต้น กลับกลายเป็นว่าครั้งนี้เขาได้ของวิเศษและเป็นสมบัติส่วนตัวกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นขวานวิเศษของอัศวินเขียว ผ้าคาดเอวสีเขียวที่แม่มอบ และม้าของเขานั่นเอง เซอร์กาเวนเดินทางไปพบกับอัศวินสีเขียวในปราสาทสีเขียวในวันที่กำหนดพอดิบพอดี ซึ่งตรงกับวันคริสต์มาส เขาได้วางขวานของอัศวินเขียวลงบนพื้น เขานั่งลงในท่าทะมัดทะแมง เหมือนครั้งหนึ่งที่อัศวินสีเขียวนั่งลงให้เซอร์กาเวนบั่นหัวนั่นแหละ อัศวินหยิบขวานขึ้นมาพร้อมจะบั่นหัวเซอร์กาเวน แต่ก็เห็นว่าเซอร์กาเวนนั้นยังมีความหวาดกลัวอยู่ อัศวินเขียวทำท่าจะฟันคอถึงสามครั้ง เซอร์กาเวนก็หลบหนีคมขวานไปได้ แล้วครั้งสุดท้ายก็วิ่งหนีไปจากปราสาทสีเขียวแห่งนี้ กลับไปยังเมืองที่เขาจากมา เมื่อเขากลับมาถึงเมืองเซอร์กาเวนก็กลับไปพบทุกคนพบแม่ของเขาพบหญิงสาวที่เขารักแล้วไม่นานกษัตริย์อาเธอร์ก็สิ้นพระชนม์ลงเซอร์กาเวนรับดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์มาแล้วก็รับหน้าที่เป็นกษัตริย์ปกครองเมืองต่อไป ระหว่างที่เป็นกษัตริย์ก็ต้องพบกับอุปสรรคมากมายเขามีลูกแต่ก็ถูกพลัดพรากตั้งแต่เด็กและได้ถูกจับแต่งงานใหม่กับหญิงสาวผู้สูงศักดิ์คนหนึ่งไม่ได้อยู่กับหญิงสาวที่เขารักเขาต้องต่อสู้กับเมืองต่างๆที่มารุกรานและต้องดูแลประชาชนของเขาอย่างมากมาย กาลเวลาผ่านไปอย่างเนิ่นนานทุกคนที่เซอร์กาเวนรักก็ค่อยๆทยอยตายจากไปก็เหลือแต่เพียงตัวเขาเพียงคนเดียวนั่งอยู่บนบัลลังก์ในชุดกษัตริย์นักรบเขาคว้าไปที่เอวดึงผ้าสีเขียวของแม่ออกมาเมื่อดึงจนหมดหัวของเขาก็ขาดลงไปนอนนิ่งกับพื้น จากนั้นภาพก็ตัดไปที่เซอร์กาเวนอยู่กับอัศวินสีเขียวในปราสาทสีเขียวในป่าลึกครั้งนี้เขาพร้อมแล้วที่จะให้อัศวินสีเขียวบั่นหัวเขามุ่งมั่นตั้งใจและไม่กลัวอะไรอีกต่อไปเมื่อเป็นเช่นดังนั้นอัศวินสีเขียวก็บอกกับเซอร์กาเวนว่าเขาคืออัศวินที่กล้าหาญแล้วก็ปล่อยให้เซอร์กาเวนเดินทางกลับไปยังที่เขาจากมา ต่อไปก็เป็นความรู้สึกหลังดูและการตีความสัญลักษณ์บางประการของหนังนะครับ The Green Knight ฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นภาพยนตร์ที่ได้แรงบันดาลใจในการสร้างมาจากงานวรรณกรรมของพวกแองโกลแซกซอนเล่าเรื่องราวของเซอร์กาเวนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองอยากจะเป็นอัศวินแต่ก็ต้องรับภาระในการทำสัญญาชีวิตกับอัศวินเขียว The Green Knight โดยการบั่นคอแลกกันในวันคริสต์มาสแบบปีต่อปีครับ หนังสื่อสารอย่างชัดเจนว่านี่เป็นการแสดงถึงแนวคิดวีรบุรุษและแนวคิดวีรคติของอัศวินในยุคกลางอย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างเช่นการให้เกียรติสุภาพสตรี กิริยามารยาทในที่ประชุมความกล้าหาญเป็นต้นครับมีการแสดงถึงคติวีรบุรุษกับการเดินทางด้วยนะครับเป็นการเดินทางการผจญกับอุปสรรคการรักษาสัญญาและท้ายที่สุดก็คือการต่อสู้ภายในจิตใจของเขาเองครับนั่นเป็นการแสดงให้เห็นว่ากว่าจะมาเป็นวีรบุรุษหรืออัศวินได้นั้นก็ต้องผ่านอุปสรรคอย่างมากมายครับรวมถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วย หนังมีการใช้สัญลักษณ์ในการเล่าเรื่องอย่างมากมายเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นผ้าคาดเอวสีเขียวที่ได้จากแม่นั้นแสดงถึงความสง่างามเมื่อผ้าคาดเอวนั้นถูกโจรปล้นไปก็ดูเหมือนว่าเขาไม่หลงเหลือความเป็นอัศวินเอาไว้เลยนะครับจนเมื่อได้กลับมาในภายหลังนั่นแหละนะครับ หรือดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ของกษัตริย์อาเธอร์แสดงถึงสัญลักษณ์ของความเป็นกษัตริย์และความกล้าหาญเมื่อมันอยู่ในมือของเซอร์กาเวนก็แสดงว่าเซอร์กาเวนนั้นจะต้องเป็นกษัตริย์ต่อจากอาเธอร์ต่อไป และการจะเป็นกษัตริย์ที่ดีได้จะต้องมีความกล้าหาญความสง่างาม และความคู่ควรด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างของสัญลักษณ์ที่อยู่ในภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเขาจะสอดแทรกเอาไว้ในเรื่องได้อย่างแนบเนียน และมีชั้นเชิงมากเลยนะครับ หนังเรื่อง The Green Knight จึงเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เห็นว่าคนคนหนึ่งจะเป็นกษัตริย์ปกครองประเทศที่ดีได้นั้น ต้องทำตัวอย่างไร ประสบพบเจออะไรบ้าง และมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนั่นเองครับ โดยรวมแล้วนะครับ หนังก็ไม่ได้ดูยากเย็นจนเกินไปนัก แม้จะมีการหักมุมอยู่หลายครั้ง แต่ก็สามารถเข้าใจได้ครับ โดยรวมแล้วหนังนั้นดูง่ายกว่า The Lighthouse หนังที่ตีความเรื่องเทวปกรณัมจากค่าย เอ ยี่สิบสี่ ด้วยกัน ซึ่งหนังก็เล่าเรื่องราวของชายเฝ้าประภาคารสองคน ท่ามกลางบรรยากาศหลอนๆ หนาวๆ พายุซัดโหมกระหน่ำของชายฝั่งอังกฤษในศตวรรษที่ สิบเก้า ซะอีกนะครับ หนังดำเนินเรียบช้ามากๆเลยนะครับ ไม่ได้มีฉากต่อสู้อะไรมากมาย โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าถ้าใครไม่เก็ตแนวคิดวีรบุรุษ หรือไม่เก็ตแนวคิดวีรคติรับรองว่าดูเรื่องนี้แล้วหลับไปหลายตลบเลยนะครับ แต่ถ้าใครหลงรักงานวรรณกรรมของอังกฤษและแองโกลแซกซอนโบราณ หลงเสน่ห์ตำนานกษัตริย์อาเธอร์กับเหล่าอัศวินโต๊ะกลม และอัศวินยุคกลางแล้วล่ะก็ เรื่องนี้ก็ถือว่าดูสนุกได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ และก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจากค่าย เอ ยี่สิบสี่ ที่ไม่ทำให้เราผิดหวังครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Green Knight เอาไว้ที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ ก่อนจะจากกันไป ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวและคลิปสปอยหนังครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ